ถ้าถามเรื่องฟิตร่างกายก็คือต้องให้คนนี้อ๋อหนูฟิตตลอดค่ะแต่แต่อนหนูนี่คือยังไม่เชื่อค่ะยังไม่เชื่อแต่ฟิตไม่ได้แปลว่าจะเต้นได้นะแขนขาไม่ค่อยไปด้วยกันบัตรโซาหมดแล้วเราขายบัตรทุกบัตรหมดภายในกี่นาทีนะพี่ิงี่สิแล้วบัตรแบบ บทเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าสุดคือหมดภายในแบบไม่กี่นาทีเลยแล้วก็ทั้งหมดหมดภายในแบบ20นาทีอันนี้คือที่ได้ยินมาอะไรเงี้ยค่ะดีใจไหมดีใจดีใจมากที่่ทำไมอะ่ะ ทำไมดีใจดีใจดีใจมากเอาแบบไม่พิหนิงคนไม่แต่แบดีใจกันทั้งคู่ใช่คือเพราะว่าคือมีแฟนมีตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ออนนี่คือเป็นสิ่งที่เราไม่กล้าฝันเลยตั้งแต่เข้ากองวันแรกจนถึงวันนี้ที่เราจัดแฟนมีประมาณสองพันกว่าที่นั่งแล้วเต็มภายใน20นาทีนี่คือเป็นสิ่งที่แบบโคต้องขอบคุณแฟนๆที่คอยสพอร์ตเราค่ะใช่ค่ะคือ แฟนคลับหมายว่า,วามีแฟนมาเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยคือออ<ด>มก็แอบ,บเห็นใน X ในเฟรนทวิตอะไรเงี้ยค่ะก็สังเกตได้มากขึ้นว่าเหมือนมีชาดแบบเขาเรียกว่าไงแฟนคลับต่างชาติใช่ไหมอินเตอร์แฟนเข้ามาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะดีใจมากเหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยครอบครัวเราแบบเติบโตขึ้นเร็วมากๆา จนเราก็แบบใจหายว่าอยู่ดีๆเรามีแฟนมีท่อใหญ่มากท่อใหญ่เวอร์คุณนะจากครั้งแรกที่มาคิวละครนีคือครับหนึ่งคันตอนนี้มีสิบคันแล้วนะใช่จะมีเพิ่มรอบราคาหมดเลยพี่ดิวค่ะต้องดูกระแสก่อนว่าแบบมันจะปังแค่ไหนเราเราก็อาจจะแบบมันโซเอาก็จจะหลังซีรีส์โอ๊ยขอโทษไทยรัฐหรือว่าหรือว่าจะขายบัตรออนไลน์ก่อนเลย แล้วมีออนไลน์ใช่ใช่แล้ว<ร>คนที่ไม่ทันก็สามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้นะซื้อบัตร<ลาย>ดูไลฟ์ออนไลน์ใช่ไหมซื้อบัตรดูไลฟ์ได้นะคะสําหรับคนที่ซื้อบัตรที่นั่งไม่ทันนะก็มีขายในแอปซีเอสามค่ะไม่ต้องเสียใจไปพอยได้ไหมพิเศษจะมีอะไรอ่ะหันมาหัวบีกินก็จะมี อย่าทำหน้าจิ้งโฉดพี้ก็จะมีแบบการร้องเพลงเกิดขึ้นค่ะก็จะมีการก็จะมีการร้องเพลงเกิดขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีแบบเกมเกมที่แบบสนุกเล่นไปกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนได้มีส่วนร่วมใช่แล้วก็มีอีกมากมายที่เราตั้งใจเตรียมไว้ค่ะตอนนี้ก็เริ่มเริ่ม้องกันบ้างแล้วค่ะใช่ค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากขึ้นทุกวันทุกวันเพราะว่าคือหลังจากที่แฟนมิดาก็ซีรีส์ออนเลยมันเป็นสองวันที่แบบสำคัญมากสำหรับพวกเราก็วอร์มเสียงทุกวันกินน้ำพึ่งมะนาวทุกวันใช่ออมนะคะลิงลิงเขาพุมเพลงหน่ะนิ้เลอรเราล่ะเขาฟีลอะค่ะเขาบอกว่าเออ ออไม่ฟิตไม่ได้หมายเขาเต้นไม่ได้นี่ขอยกตำแหน่งแดนเซอร์เลขาให้คุณเมนแดนเดี๋ยวคุณเป็นเมนโวคเขาเรียกว่าอะไรนะเมนโวคปะที่แบบร้องเพลงละแล้วเดี๋ยวเราเป็นเมนแดนให้เราเป็นหางเครื่องพี่หนิงอยู่แล้วมีคนใช่แล้วก็มีเดอะแกงด้วยมีแฟนๆต้องแบบได้ความรักเสียงหัวเรากกลับไปแน่นอนใช่ค่ะไม่ทำให้ผิดหวังเราทำงานกันเป็นทีม yes สำหรบการแสดงของผู้เราเป็ยงไบ้างมันยากมมันก็มีความมีความยากความง่ายต่างกันแต่ว่าคือมันดีที่ว่าเราได้เวิร์กช็อปกันตั้งแต่แรกค่ะมันก็เลยแบบง่ายขึ้นประมาณเยอะหลายหลายเปอร์เซ็นต์ใช่ก็ส่วนอันที่ยากอ่ะมันมันก็มีคนข้างๆที่คอยสปอร์ตให้มันผ่านไปได้ดีมันก็เลยแบบ ซีรีส์เรื่องนี้อ่ะเราตั้งใจถ่ายทำกันมากทั้งแบบนักแสดงแล้วก็ทั้งทีมงานก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเป็นกองที่อยากกลับไปทำงานอีกครั้งกับทั้งนักแสดงทั้งทีมงาน,นะค,ะค่ะเห็นว่าสิ่งที่มันย,กยากๆต้องมีแม่ก้อยคอยช่วยตลอดแม่ก้อยแม่ก้อย แม่ก็ช่วยใครอ๋อแม่ก้อยแม่ก้อยช่วยลากหลิงไปอยู่ข้างๆออมอ๋อแม่แม่กอม้กอยลากพี่หลิงมาอยู่ข้างออมแล้วก็ลากออมไปอยู่ข้างพี่หลิงด้วยแล้วก็<ช>บาง<ช>ครั้งเหมือนแบบบางครั้งถ้าเราเหนื่อยจะเราร้องไห้ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติแม่ก็จะมาเป็นเขาเรียกว่าต้องคอยยุยงนะคะให้ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเล่นค่ะแม่ช่วยค่ะเป็นแบบเป็นอีกหนึ่งแรงสัมคั์ของออมเลยนะคะคุณแม่ก้อยค่ะเล่นเป็นแม่ของเอิ้นชนิธาดาแล้วก็เป็นแม่จริงๆของออมด้วย <c oughs> บอกแคทแคทตั้งแต่อยู่หน้าห้องคลอดอะไรเงี้ย <c oughs> แล้วแล้วหล่งอะค่ะแม่ก้อยมีช่วยแม่ก้อยเหรอคะแม่ก้อยก็ช่วยแบบส่วนมากแม่ก้อยจะช่วยพพอร์ตอย่างอื่น เอาหมอนไหมลูกแม่บอกส้มมาแล้วลูกหนาวไหมลูกกลับบ้านยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยแบบคอยดูแลเราใช่ไหมฮะใช่เป็นแม่ชอบตอกส้มให้มีหลิงใช่เพราะว่าแม่แม่รู้ว่าหลิงชอบกินส้มใช่เราเอาหมาไม่ชอบแต่แม่เอาส้มมาติดกองทุกวันบอกเพราะว่าพี่หลิงหลิงชอบกินส้มใช่ค่ะแม่รักเราใช่ คือคือจะบอกว่าน้องออมชอบใครแม่ก็รักก็ไม่ได้เลยแม่ก็รักเราก็จริงอ่ะแม่ก็แบบเอ็นดูตลอดค่ะก็ต้องขอบคุณเขาก็รักแม่ค่ะแล้วอมของแม่ไหมเขารักลูเหมือนรักหนิงมากกว่าเราแล้วกลัวแม่ไม่ไม่กลัวค่ะกลัวรักหนิงมากกว่าปบบไม่เป็นไรรักเลยรักได้ คนะาดหวังขนาดไหนสำหรับตอนแรกเหรอคะก็คือเราเราแค่อยากพูดว่าพวกเราตั้งใจกันมากๆค่ะแล้วเราก็หวังว่าทุกท่านจะชอบมากกว่านะคะแล้วก็เนาะเพราะเราตั้งใจอะเราอยากให้ทุกคนได้ดูอะใช่เพราะเราตั้งใจถ่าย,ายทำการโหตั้งแต่ตีห้ายังสี่ทุ่มอะหนูไม่ค่อยได้พักเลยตั้งใจจริง<ฮ>ๆแล้วก็ทุกซีนเราทำด้วยแบบ สปิริตความทุ่มเทของคือตั้งใจทำทุกสีนให้ดีค่ะไม่ว่าจะไม่ว่าจะซีนดรามา่าซีนหวานซีนแบบซีนสู้กันกับอีกสายหนึ่งเ mm hmm. ขาเรียกว่าสู้กันด้วยสายตามีไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้แฟนๆติดตามนะคะหวังว่าแฟนๆจะสนุกไปกับละครที่เราตั้งใจทำะคะ่ะ mm hmm. ใช่ค่ะ